เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในซีรีส์ของการเปิดเซิร์ฟ Minecraft ง่ายๆภายใน 2 นาทีนะครับ โดยที่ EP นี้เป็น EP ที่ง่ายมากเลยครับ สามารถทำได้บนเว็บไซต์เลยนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ โอเคครับ โดยที่อย่างแรกนะครับ ให้ทุกคนเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ มาที่ขวาล่างครับ กดเล่นเลยครับ จากนั้นนะครับ มันจะให้เราทำการล็อกอินนะครับ แล้วก็ล็อกอินอีเมลของเราไปเลยนะครับ หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้ครับ อันนี้ผมล็อกอินแล้วนะครับ พอหลังจากเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงคำว่าสร้างเซิร์ฟเวอร์ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นมันจะถามแล้วว่าจะสร้างเป็นเวอร์ชัน Java หรือจะสร้างเป็นเวอร์ชันในโทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมจะสร้างเป็นเวอร์ชันในคอมนะครับ ก็อันนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนคำแนะนำตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะกดไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากตั้งค่าอะไรเยอะแยะนะครับ ก็กดเปิดไปได้เลย แต่ว่าผมจะพาทุกคนไปดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง โดยที่อันนี้คือ IP ของเรานะครับ ถ้าเราจะให้เพื่อนเล่นเราก็ให้เพื่อนกด copy IP อันนี้ไปเลยครับ หรือเราเอาไปให้เพื่อนก็ได้นะ อันนี้มันก็จะบอกเวอร์ชันนะครับว่าเราเปิดเวอร์ชันไหน เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับว่ามีเวอร์ชันอะไรบ้าง นี่นะครับ มีทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นเวอร์ชันล่าสุดก็กดคลิกเลยนะครับ แล้วก็รอมันโหลดสักครู่ จากนั้นนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูตรงนี้ครับ นี่ครับ เราสามารถระบุจำนวนคนได้ครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นเป็น game mode ไหน ระดับความยากยังไงครับ ส่วน whitelist นี่ถ้าเราเปิดนี่เราต้องลงชื่อของคนที่จะเข้ามาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองคนนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ online mode ถ้าเราติ๊กเนี่ย คนที่ ID เถื่อนก็สามารถเล่นกับเราได้นะครับ ผมจะติ๊กไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้เราสามารถใช้คำสั่งได้ไหม หรือว่าบินได้หรือเปล่า มีสัตว์ไหม มี monster หรือเปล่า มีชาวบ้านไหม สามารถไป Nether ได้ไหม หรือว่าเราจะบังคับ game mode ได้ไหม อันนี้สถานที่เกิดนะครับ ส่วนอันนี้เราสามารถ set resource pack default ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาข้ามมาที่ log เลยนะ ส่วน log อันนี้คือถ้าเรามีข้อมูลผู้เล่นอะไรเนี่ย มันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปคือไฟล์นะครับ ถ้าเราไม่อยากสุ่ม map หรือว่าอะไรนะครับ เราก็มากดตรงนี้เลยครับ เหมือนเป็นการอัปโหลด map เข้าไปนะครับ แล้วถ้าเราเล่นไปแล้วเราอยากเซฟ map ออกมานะครับ เราก็มากดตรงนี้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมบอกอะไรไปหลายอย่างแล้วนะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดเลยนะ ก็ทำการกดเปิดเลยครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้นสีเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากที่มันทำการเปิดแล้วนะครับ มันจะมีเสียงตื้อตื้อดึงนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรากด Copy ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เข้าตัวเกมไปครับ เวอร์ชันที่เราเลือกไว้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้วเข้าตัวเกมแล้วนะครับ ก็ไปที่ Multiplayer เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Add Server นะครับ แล้วก็วางเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ง่ายมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเปิดไว้เล่นกับเพื่อนขำๆก็เปิดได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำมากเลยนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ See you ครับ เจอกัน